สวัสดีปีใหม่ครับ ก็ ขอให้แฟน แฟนเดอะบิ๊กแบร์ทุกท่านมีความสุขมากๆ ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ฝากติดตามผลงานของนนทบุรียูไนเต็ดส.บุญมีฤทธิ์ในฤดูกาลนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ แฟนบอลชาวนนทบุรีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ปีใหม่แล้วครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ แล้วก็ฝากถึงแฟนบอลชาวนนทบุรี ฝากให้กำลังใจพวกเราและ เข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้พี่น้องชาวนนทบุรีบิ๊กแบร์มีความสุขมากๆนะครับ เดินทางมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ฝากติดตามเชียร์เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ